เอาละสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่เกมเช่นเคยนะแล้ววันนี้เรามาอยู่กับคอมพิวเตอร์นะครับเฉพาะเครื่องนะครับ 3,990 บาทนะได้เฉพาะเครื่องนะวันนี้พี่เกมมีโอกาสที่จะเล่นเกม PB แบบอัดหน้าจอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าถามว่าเครื่องนี้สเปคอะไรเดี๋ยวพี่เกมให้สเปคกันในคลิปนะครับแต่ว่าเครื่องนี้มีเจ้าของแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะสั่งแบบนี้เพิ่มเติมอีกได้นะเดี๋ยวพี่เกมไล่สเปคให้ฟังนะครับเพราะว่าน้องท่านนี้นะครับบอกว่าพี่เกมผมอยากได้คอมประมาณสัก 3,000 4,000 เอามาเล่นเกมแบบพวกเกมยิงปืนอะไรเงี้ยเกม PB เกมเเกม Valorant เกมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่ได้กินสเปคสูงมากๆพี่เกมเลยจัดแบบ 3,990 บาทส่งฟรีให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไล่สเปคกันในเครื่องกันในคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวพี่เกมเล่นเกมให้ดูเลยนะครับกับเกม PB แบบอัดหน้าจอเราตั้งค่าเป็นแบบ60 เฟรมด้วยนะตอนนี้มาเดี๋ยวเราเลือกปืนก่อนมา เกม PB เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยังมีคนนิยมสูงอยู่นะครับยังเล่นกันเยอะอยู่ นะยังเล่นกันเยอะเพราะว่า ภาพนะครับภาพและตัวเกมมันไม่ได้กินสเปคมากแล้วภาพมันก็ยังเป็นเกมที่ยิงแล้วแบบสนุกนะครับเห็นลูกกระสุนอย่างเงี้ย แล้วมันก็ยังแบบยิงกันกระจุยกระจายอ่ะคนก็ยังชอบเล่นอุ้ยโหระเบิดเต็มหน้าเลย เกือบโดนเกือบโดน ไม่เน้นโดนเน้นยิงไว้ก่อน ครับเน้นสู้เน้นสู้ไม่เน้นยิง เฮ้ยติดอะไรวะ โดนเจอแน่เจอแน่ โอ้โหเพื่อนเราเก็บหมดเลยครับ เราไม่ได้สักตัวครับผม นี่เจอละ เอ้าตกใจเพื่อนตัวเอง PB Point Blank นั่นเองนะครับผม 3,990 บาท ครับสเปคตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นคอมแบรนด์นะเป็นคอมแบรนด์ที่เอามาอัพสเปคเพิ่มขึ้นนะตัวนี้อัพสเปคเป็นตัว CPU Intel Core i5 4570 speed 3.2นั่นไงเกมพูดมากตายซ้ำ speed 3.2 boost ถึง 3.6 4 core 4 thread ตัวนี้เป็น CPU Core i5 4 core นะแล้วก็ในส่วนของความจำเนี่ยอัพเป็น SSD 120 บวกฮาร์ดดิสก์อีก 500 รวมกันเป็น 600 กว่านะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอตัวนี้ก็อัพเป็นตัว GT 630 2 จิก เฮ้ยขอไม่โดนไม่ได้ด้วย อุ้ยกระสุนหมด โอ้โหตายเองครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องจะเป็นคอมของทาง HP ตัวนี้เอามาอัพสเปคนะครับเคสค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ ที่สำคัญคือมีตัวอ่าน CD ด้วยโคตรเจ๋งอ่ะใครเอาไปแบบเอาไปดูหนังฟังเพลงซื้อแผ่นเพลงซื้อแผ่นเกมมาลงหรืออะไรเงี้ย ดูหนังดูหนังแบบ DVD ได้แบบพวกภาพสวยๆได้โอ้โหยิงแม่นยังวะ ภาพสวยๆได้เลยนะพวกแผ่น DVD หนัง DVD อะไรเงี้ยก็เท่เลยนะครับเครื่อง 3,990 เผลอๆเอาไปเป็นแบบว่าตัวเก็บข้อมูลใครไปเที่ยวมาอยากเก็บภาพนะครับถ่ายรูปไว้เก็บใส่เครื่องเอาภาพใส่เครื่องวิดีโอใส่เครื่องอะไรเงี้ยเอามาตัดต่อทำคลิปเล่นอะไรเงี้ยก็ยังได้เลยนะ 3,990 บาทนะครับ CPU ตัวนี้เป็นตัว Core i5 ด้วย แล้วก็เล่นเกมได้นะเกมระดับเริ่มต้นอะ Roblox ลื่นแน่นอน Roblox ลื่นๆนะครับเกม PB อันนี้อัดหน้าจอเลยนะครับไม่ได้เล่นธรรมดาด้วย เล่นแบบอัดหน้าจอให้ดูด้วยนะครับ PBSF เนี่ยเล่นได้แน่นอน เกม Roblox ได้ Valorant เล่นได้นะครับเกมในแอป Steam ทั่วไปนะที่ไม่ได้กินสเปคสูงนะได้หมด เฮ้ยขอแล้วกันเฮ้ยยิงไม่ตายเลยเพื่อนๆโห เป็นไปได้ไงอ่ะ โอ้โห ยิงปืนเบามาก
Red team win.
อ่ะเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเล่นต่ออันนี้แค่เพิ่ง3นาทีเองกำลังสนุกเลยแม่กำลังเดือดเลยครับ 3,990 บาทส่งฟรี นะครับเอาเล่นมีดแต่ไม่เล่น 3,990 บาทส่งฟรีนะครับ เรามา test กับเกม PB แบบอัดหน้าจอ เป็นไงล่ะแบบอัดหน้าจอเลย นะ เอาอยากเล่นแบบคนที่เขาเล่นกันแล้วอ่ะจะได้แบบไปถึงก็ยิงกันมั่วเลย Q off อ๋อ Q R B Q อันนี้ปืนแบบ headshot Show me your skill อยากได้แบบยิงกันมันๆเลยเพื่อนๆอันไหนอะ ฆ่าศัตรู ฆ่าศัตรูเหมือนกัน ลองเปลี่ยนเซิร์ฟไหม อัดหน้าจอเล่นให้เห็นๆเลย โอ้ยคนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย PB คนเล่นเยอะ เต็มเลยอะทั่วไปเหรอก็เต็ม ทั่วไปเต็มมือใหม่เข้าได้ อยากเล่นแบบว่ายิงกันมั่วๆลูกซองเหรอไป 3,990 บาทส่งฟรีเฉพาะเครื่องตัวนี้เฉพาะเครื่องนะถ้าใครอยากได้รวมจอก็สามารถทำได้นะครับ ด่านนี้พี่ไม่ค่อยถนัดเลยดูหน้าตามันแปลกๆอุ้ยอุ้ย เพื่อนเราโอ้โหหัวแตกไปดิครับ
Helmet protection.
แล้วก็ยืนงงอยู่เนาะ ตั้ม ด่านนี้ไม่ค่อยชอบเลย แต่ก็เล่นได้อยู่ โอ้โหหลังแหกไปลี เดี๋ยวเรามีปืนอันนี้กี่อันอะลูกซอง โอ้ยมันมาซัดกันอย่างนี้เลยเหรอ เราต้องยิงทีมไหนเนี่ยทีมแดงใช่ไหมโอเค ออกมาออกมาออกมา อุ้ยสะบัดเมาส์ ทำทรงทำทรง โอ้โหเราจะตายแล้ว เดี๋ยวอุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอเค นี่ตัวหนึ่ง ตายยังตายแล้ว ยิงโดนตูดทิ้ง สะบัด โอ้โหเฮ้ยทำไมมันแรงจังอะ โคตรโกงนะครับยิงไม่โดนร้องโกงไว้ก่อนนะครับ <laughs> มันยิงเราหงายท้องเนี่ย ปืนแรงมาก เฮ้ยหลังมาเพื่อน หลังมาเพื่อน หลังมาเพื่อน ว่างปุ๊บต้องใส่กระสุนไว้ก่อนเลยครับไม่งั้นเรารีโหลดนานมาก เอาสิเอาสิ ไปไหนแล้ว หายไปแล้ว กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อน ขวามาครับขวาหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้มี โอ้โหแล้วยิงก่อนด้วยนะไม่ตายด้วย ดู เรายิงก่อนด้วยซ้ำนะครับไม่ตาย โอ้โหเข้าหัวไปเลย เฮ้ยแต่สนุกดีนะเริ่มสนุกแล้วเล่นลูกซองมันสนุกดี สับเร็วสับเร็ว จะหลบก่อนไอ้นี่มันยิงแม่น โอ้โหจนได้อะหลังเข้า มันรู้ได้ไงว่าพี่ยิงเพื่อนอยู่ โห มันโคตรแม่น 3,990 บาทส่งฟรี ปิ้ว ปิ้วโดดยิงไปดิโดดยิงไปดิโดดยิง เดี๋ยวหลบกัน หลังใช่ไหม เดี๋ยวหลังมาก นี่มาละ บุกถึงต่อบุกถึงนี่เลย นี่โดดยิงโดดยิง โดดยิง โอ้โหโดดยิงด้วยเป็นไงล่ะ นี่โชว์ไปทีนึง นี่โอ้โหยิงตีลังกาเลย อุ้ย โอ้โหเราเกิดมาจังหวะเราไม่มีที่หลบเลยตายอย่างเดียวครับ อุ้ยมันยิงเร็วขนาดนั้น ยิงเร็วเกิน ไม่ตายแท็กซี่ นี่ นี่สะบัดเมาส์ไปก่อน นี่ เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว สวยมากเพื่อนขอบคุณครับ อ๋อมาเล่นแบบสะบัดเมาส์กันพวกนี้เอ้ยมาเล่นแบบ อุ้ย เกินไปเกินไป ยิงลูกซองยิงไกลๆนะเดียวตายเกินไปละบอกตรง ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละยิงลูกซองไกลๆนั้นเดียวตายเนี่ย โอ้โหเอาอีกแล้วไอตัวนี้อีกแล้ว ได้ดีได้ดีหนู ปืนมันโคตรแรงเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหนี่มันเอาเรื่องนะเนี่ย มันวิ่งยิงอย่างเดียว <laughs> มันวิ่งยิงเลยโอ้โห โอ้โหมัน มันพลิกยิงอย่างเดียวเลยพลิงพลิงพลิง โอ้มันกระพริบกระพริบอยู่นั่นแหละมันไม่ยอมเกิดสักทีนึง เดี๋ยวจะหลบก่อนมันโหดเหลือเกินตอนนั้น ไม่รู้อยู่ตรงไหนก็โดน โอ้โหสู้ไม่ได้ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้ 3,990 บาทส่งฟรีนะครับส่งฟรี อู้มันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยเกิน เกินเฮ้ย พี่ยิงมัน2ทีให้ตายเลยนะ โอ้โห อะไรจากการนั้น ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แล้ว มันโดนนั่นน่ะ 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 โดนนั่นน่ะ หลังอีกแล้ว หลังหรือเปล่า
Helmet protection.
เป็นไปได้ยังไงวะ
Helmet protection.
ปืนมันแรงไม่ปืนแรงมันไม่มีปืนให้เราเลือกเลยลูกซองเราก็ไม่มีเล่น มีแต่ของฟรี โอ้โหมันกระพริบกระพริบมาเพื่อนๆ เนี่ยโอ้โหยิงไม่ตายแฮะ โอ้โหได้ assist ทุกทีเลย เนี่ยดูดิโอ้โหลูกกระสุนที่ลั่นก่อนด้วยซ้ำ อยู่ข้างล่างเขาต้องตุ๋ยมัน อ้าวเพื่อนเรานี่หว่า เก็บปืนยังไงได้ อือ อือ อือเฮ้ย เกินอันนี้คือยิงก่อนเลย เห็นเลยว่ายิงก่อนแต่ดูนะ พงเนี่ยไม่ตายด้วยเลือดเหลือ9
Red team win.
โอเคนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์เฉพาะเครื่องนะครับ 3,990 บาทส่งฟรี ถ้าอยากได้เล่นเกม PB หรือเกมที่ไม่ได้กินสเปคสูงๆเนี่ยแล้วอัดหน้าจอเล่นได้ลื่นๆแบบนี้ก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ทางเพจ iGame PCcom นะครับพี่เกมก็สามารถที่จะจัดทำจัดประกอบได้ตลอดเลยนะครับชุดแบบนี้หรือเครื่องแบบนี้สามารถทำได้ตลอดนะครับก็สั่งกันเข้ามาได้เลยสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ iGame PCcom กันด้วยนะครับขอให้เพื่อนมีความสุขกับการเล่นเกมแล้วก็มีความรักที่ดีทุกคนด้วยนะครับพี่เกมขอกล่าวกันว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม